สวัสดีค่ะพบกับเม้งแดงชาแนลเนาะค่ะพี่น้องค่ะมื้อนี้หนูแดงพาพี่พาน้องมาเลาะเห็ดเนาะค่ะยามมื้อแลงค่ะพี่น้องบ่าวเหม่งคนจะว่างค่ะ
ยามมื้อแลง โอ้กิน เห็ดไข่ฝุ่งเลยครับพี่น้อง
มาจ้ะ
เห็นแล้วครับ ดอก
เห็นแล้วค่ะ
ตูมสวยๆสองตูมงามๆพี่น้องครับ
ตูมงามๆเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ป๊าด
นี่พี่น้อง
มึงเนี่ย
หนึ่งตูม
อวบ
สองครับ
เลยพอ
นี่พี่น้องครับ
พี่น้องค่ะ
งามๆครับ
สวยๆเลยค่ะ
แมนเอา
นี่ก็ตูมงามๆตูมหนึ่ง
นี่ครับ หนึ่งตูม เก็บครับ
เก็บเลยเนาะ อุ้ยงามปะค่ะพี่น้องค่ะนี่อีกค่ะเดี๋ยวหนูแดงเก็บไปให้เบิ่งเนาะ นี่จ้ะ
งามๆครับผม
งามจ้า
มีหนึ่งจุ่ม
ตูมค่ะ
แตกๆแรงเนาะพี่น้องฝนบ่ตกละลมหนาวเริ่มว่อยๆแล้วพี่น้องครับ
งามๆเลยจ้ะ
นี่งามๆพี่น้องครับ
นี่ค่ะ
นี่ครับพี่น้องครับ
แนวกินนี่
แมงกินหลังหมดละ
นั่งกันมันละ
นี่ครับมาอีกดอกหนึง
งามๆเลย
ดอกตูม อีกดอกหนึงครับผม แม่นบ่ล่ะ ก็ว่าแม่นล่ะครับผม โอ้เห็ดแป้งเห็นบ่เห็ดไข่
แม่น เฮ็ดแป้งเฮ็ดแป้งจ้ะ
เห็ดแป้งนะครับ
นี่เด้อ มีด้วยนะคะ
โอ้ย
อยู่นี่นำเด้อค่ะ
แมงกัดอยู่ทางฝุ่นก็มี นี่ครับ สภาพเห็ดช่วงนี้ก็สิประมาณนี้ล่ะพี่น้องครับ เห็ดปวก รู้สึกว่าสิเงียบครับ
เงียบแฮง
ปกติออกแล้วครับช่วงนี้เห็ดปวก แต่ว่า ลองเลาะเบิ่งแล้วครับบ่เห็นครับผมใส่ เอาอีกดอกบ่มาครับโอ้ตัวนี้ดอกงามครับ
งามอยู่
จุ่มสวยจุ่มสวยงามๆครับผม ใบใหม่ขออนุญาตเนาะ ขอถ่ายรูปแป๊บนึงครับ เอางามๆพี่น้องเก็บครับ
ขา
เอา นี่พี่น้อง หนึ่งจุ่มครับ
หนึ่งจูม รู้สึกว่าสิออกทุกพื้นที่เลยเนี่ย
นี่ เล่งออกแล้ว มีแต่ดอกตูมพี่น้องครับเอา ช่วงนี้ช่วงหัวค่ำนะพี่น้อง อาจจะมีแต่ดอกประมาณนี้ครับ
จ้ะ เปิดจ้ะ นี่ตัวงามๆเลย
งามๆครับเอาเก็บขึ้นมา
นี่จ้ะ
นี่ครับไป
พี่ต้องผีอีกนะไอ้ นี่สองจุดเดียวนี่
ใช่ครับ
เนี่ยดอกนึงอยู่
โอ้ยดอกบางไงครับผม
อยู่ถึงอีกดอกนึง
นี่พี่น้องครับ
พี่น้องจ้าเห็นบ่
ดอกบานตัวนี้ เห็นครับเอา
เดี๋ยว นำหาขาก่อนเด้อ นี่จ้ะ
งามๆครับไป
ทำงานข้างผีอีก
โอ้โอ้ลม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  ของเกียร์
นี่จ้ะ สองดอก
งามครับ มาครับ เปิดออกครับ
ดอกหนึ่งเฮ้ย
ไหน
นี่ต้องผลนะ
นี่บ่
นี่อีกดอกหนึ่ง
เอาเกี่ยวมาเลย อีกดอกหนึ่งบ่นี่ครับ
นี่จ้ะ
หย่อมดขา
หย่อ
ใช่
มาตั้ง
ใช่ครับ มันหมานพี่น้อง มันหมานนำกัน หมานละพี่น้องครับมื้อนี้ ต่อเนื่องเลยครับ
นี่จ้ะ
งามๆครับ
ดอกงามอยู่เด้อ
พี่น้องครับอีกหนึ่งดอก ดอกตูม สวยๆครับ
โอ้ยบังขา
งามๆครับผม
ขายาวๆเลยอ่ะ
ครับโอ้เกือบพูแล้วพี่น้องใส่ได้บ่นะ
แข็งโปะอยู่เด้อเจ้าแข็ง
บ่ถือฝนเนาะเอาครับ ยังใส่ได้อยู่พี่น้องครับ
พอถึงฝนนี่ไปแท้ละจ้ะ
แมนครับไป อีกหนึ่งตูมงามๆครับ
เก็บแล้วเนาะ
ใส่ นี่ครับเนาะ งามพี่น้อง เฮ้ยแมงเข้าปาก ไปครับไปหลุนไปชมกัน ครับมื้อนี้ว่าจะหมานขนาดใดครับ โอ้ยเริ่มใส่ตัวซอยแล้วพี่น้อง ใส่แสงซอยแล้ว บรรยากาศยามมื้อแลงเนาะครับพี่น้อง
เก็บมามึงเนาะ นี่จุ่มนึงค่ะ
มาพี่น้องครับเห็ดละโงกครับ
เห็ดละโงกขาว
ละโงกขาวครับเอามาออกก่อน แห้งเย็ด
จนว่าเห็ดละโงกขาวออกเด้อจ้านี่อุ้ย
จังคนบ่มาเห็นใจมุมจับ
บ่เน่าเด้อจ้าบ้าน
บ่เน่า
เลยอ่ะ
ตัดขาออก ตัดขาออกว่างเลย นี่ครับ ไปครับ
ไปจ้า
มาจังไดเนาะว่ามีเผื่อนมีฝูง ละโงกขาว ดอกเดียวจนเถินไปครับ พี่น้อง หนูแดงเจออีกแล้ว ดอกจูมอีกแล้วครับ ดอกจูมงามๆพี่น้องครับ เป็นจังได ลูกหน่อยเอาครับ
จ้ะ
พี่น้องครับ
นี่จ้ะ
งามเลย ดอกนะอาจจะแข็งแน่เนาะพี่น้องฝนบ่ตกพี่น้องครับดอกงามๆครับ ไป พี่น้อง อีกหนึ่งอุ้ยแปดแปด
โดนแห้งเลยนี่
แม่นบ่
แม่น
พี่น้องครับ เนาะอีกหนึ่งตูมครับไปถ่ายรูปบ่ ถ่ายรูปไหมครับจังหน่อย เก็บครับ งามๆพี่น้องครับผม ไปครับ มา
สู้ชีวิตแฮงแบ่งกันผู้ละครึ่ง
มาครับ อีกครึ่งดอกครับ
แบ่งกันกิน
มาครับพี่แม่นบ่ ว่าแม่นแหละ แม่นบ่ครับโอ้โห
ตูมน้อยๆ
เห็นเสยครับเอาครับ มาเบิ่งพี่น้องครับ หมู่บ้านหนึ่ง โอ้
ถ้าอยู่กันจังซี่อะ
เป็นครอบครัว
อันนี้คือเพื่อนบ้านนะ
เพื่อนบ้านมาดูแล
เพื่อนบ้าน
เพื่อนบ้าน นี่ครับ งามๆพี่น้อง
มีเพื่อนบ้าน
มีเพื่อนบ้าน เพื่อนบ้าน
อันนี้เพื่อนบ้าน อันนี้
กินบ่ได้
ครอบครัวของเขา ป้าดพี่น้องจ้า ตุปุติปิใส่เดียวกันเลย
งามๆครับผม อีกหนึ่งตุ้ม
นี่จ้ะ
เก็บเลย แตกหมดละ อีกหนึ่งดอกงามๆครับ เก็บครับ อุ้ยโอ้ย มือบนนี้ ได้บ่โอ้ขาด
ได้อยู่จ้ะ ได้อยู่ดอกแข็งแข็งแข็งเฮ็ดบ่ถือฝนเนาะ
แม่นครับ
กะสิงาม
มาเบิ่งผลงาน
ค่ะพี่น้อง ผล
ผลงานมื้อนี้ครับโอ้ย
เห็ดไคขาว
จ้าแต่
จ้าแห้งบ่
แต่พอปนอยู่พี่น้อง
งามแห้งเลย
แม่นครับ
เห็ดไคขาวล้วนๆเห็ดไข่บ่ถือฝนเนาะค่ะพี่น้องค่ะ คล้ายๆจะเป็นเห็ดไข่น้ำหมอกแล้ว <laughs> เพราะว่าช่วงนี้ฝนห่างเนาะ
แม่นครับ
ค่ะ มันแห้งๆค่ะพี่น้องค่ะ
แม่นลมหนาวก็เริ่ม
กันเด้อพี่น้องมื้อนี้พาเลาะหาเห็ดไข่ตะเลิดตะเลยเลย
แม่นเห็ดปวกก็หายากครับบ่พอพ่อเทีย
ค่ะ
เอาครับ
ค่ะสำหรับคลิปนี้หนูแดงก็ขอจบคลิปไปเพียงส่ำนี้กันเด้อค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วเข้าไปรับชมคลิปหนูแดงกับบ่าวเม้งได้นะคะพี่น้องค่ะ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ค่ะพี่น้องขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับผมสวัสดีครับลมหนาวก็เริ่มมาไวๆแล้วพี่น้อง หมอกเริ่มลงแน่ละหนาแล้วครับ ไปครับกลับบ้านกันครับ